สามความเข้าใจผิดที่เจ้าของธุรกิจพลาดโอกาสทำเงินจาก เอ ไอ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หนักที่สุดของเจ้าของธุรกิจในยุคนี้ที่ปรับตัวไม่ทัน ถ้า สอง เดือนนี้ใครที่เข้ามาไม่ทันเดือนนี้ถือว่าช้าแล้ว ข้อที่ หนึ่ง ทุกคนคิดว่า เอ ไอ เขียนคอนเทนต์ได้ แต่เขียนคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะกับตัวเรา เราสามารถปั้น เอ ไอ ให้เป็นมือขวาของเราที่เขารู้จักเราได้ ที่เขารู้จักตัวตนเราได้ แล้วตัวตนของเรานั่นแหละ เขาจะคิดคอนเทนต์ที่เข้ากับตัวตนของเรานั้นออกมาให้ที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้เลย ข้อที่ สอง เอ ไอ แค่เป็นแชทคุยธรรมดาไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลย ทีนี้ล่ะข้อมูลที่เราได้เป็นข้อมูลบางทีก็มีไอเดียเจ๋งไอเดียไม่เจ๋งบ้างล่ะทำให้เราพลาดโอกาสในการทำเงินล้าน ถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสในเงินล้านนะคะ เราต้องจัดขั้นตอนในการสั่งให้ดี แล้วก็ดึงไอเดียที่ใช่ดึงไอเดียที่เจ๋งออกมาให้ได้ ส่วนข้อ สาม คิดว่า เอ ไอ มันไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีทีม เอ ไอ นี่เหมาะกับคนทั้งคนไม่มีทีม ทั้งคนมีทีมเลย ตอนนี้นะคะบ๊อบบี้ใช้ เอ ไอ ในการช่วยคิดช่วยวิเคราะห์ และช่วยเป็นที่ปรึกษาของบ๊อบบี้ได้ ทีมงานสามารถใช้ เอ ไอ ทำงานให้เราเพื่อเสิร์ฟงานให้เราเป็น choice แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เลือกและตัดสินใจอย่างเดียว เราจะได้เบาแรงลง สาม ความเข้าใจผิดนี้ถ้าใครเข้าใจผิดนะคะ เปลี่ยนความเข้าใจผิดนั้นซะแล้วมาใช้ เอ ไอ ให้ไปหาเงินล้านให้กับเราได้ เอ ไอ ให้ข้อมูลเรามาได้ แต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเนี่ยแหละค่ะที่จะเลือกและตัดสินใจ เราจะเลือกและตัดสินใจไปในทิศทางไหน เราต้องมีแก่นของหัวใจในการทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากไปลุยเรื่องของ เอ ไอ แล้วมีแก่นของการทำ เอ ไอ ไม่ไหลไม่หลงไปกับข้อมูลนะคะ แอดไลน์มาหาบ๊อบบี้ได้ที่ S I K R U B O B B Y แล้วเราไปลุยกันค่ะ